สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง AkeyGadget นะครับวันนี้เราจะมารีวิวเจ้าสมาร์ทโฟนตัวนี้เลย สุดแกร่งเลย Honor x9b นะครับ Honor x9b นั้น เป็นอย่างไรบ้าง มีดีอะไรบ้างทำไมเราต้องมารีวิวกัน Honor x9b นี่เขาบอกว่าเป็นมือถือสุดแกร่งรอบด้านวัสดุงานประกอบดีเยี่ยม มาพร้อมกับประสิทธิภาพที่ครบครันผมบอกเลยครบครันจริงๆ จากที่ผมได้ลองเล่นมาดูแล้ว เฮ้ย เฮ้ยมันดีกว่าที่คิด ชิปให้ Snapdragon 6 Gen 1 มา 4 นาโนเมตร แต่อุ้ย เล่นแล้วมันรู้สึก ดีกว่าที่คิดว่ะ แต่เรื่องกล้องเนี่ยเดี๋ยวเรามาเล่ากันเนาะเป็นสมาร์ทโฟนที่คุ้มค่าในราคาไม่เกิน 12,000 และเป็นสมาร์ทโฟนสำหรับคนที่สมบุกสมบัน เพราะว่าทุบจอก็ไม่แตกกระแทกรอบด้าน การกระแทกรอบด้านผ่านนะครับ นี่คือสมาร์ทโฟนที่ได้เหรียญทองเรื่องความทนทานการตกกระแทกจาก SGS นี่คือรุ่นแรกของโลกนะที่ได้รางวัลนี้ และตัวนี้นั้นมาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาดโคตรใหญ่ 5,800 มิลลิแอมป์กล้องหลักนั้นให้ความละเอียดสูงสุดมา 108 ล้านพิกเซล ตัวนี้นั้นเปิดตัวราคามาอยู่ที่ 1990 บาท หาซื้อได้ที่ Banana AIS TG Phone JMart และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับ และ Honor ตัวนี้นั้นสามารถใช้ Google Mobile Service ได้แบบ 100% นะครับ ไม่โดนแบนแน่นอน ส่วนตัวเครื่องนั้นจะทนแค่ไหนเราไม่ทำให้ดูทำไมถึงไม่ทำให้ดู คุณเข้าไปใน TikTok YouTube หรือว่าใน IG พิมพ์ Honor X9b คุณเจอคนทุบกันแหลกลานแล้วอ่ะ เขาทุบโชว์กันแบบไม่รู้จะโชว์กันยังไงอ่ะ ทุกคนคงรู้อยู่แล้วมันป่านนี้แล้วอ่ะ คนทดสอบคนโหดเพียบนะครับ งั้นเรามาดูดีไซน์รอบๆตัวเครื่องก่อน เอาตรงนั้นดีไซน์รอบๆตัวเครื่องนะจับถือครั้งแรก ผมแบบ นี่เหรอวะ มือถือแบต 5,800 ทำไมมันเบา เบาแบบเบาเลยอ่ะ แล้วก็บางด้วย นะบางเพียง 7.98 มิลลิเมตรไม่ถึง 8 มิล แล้วก็หนัก 185 กรัม ไม่ถึง 200 กรัมอ่ะ เออ นี่ 5,800 นะเว้ย เนี่ย แบต 5,800 แต่ทำน้ำหนักมาได้เบามาก แล้วก็บางมาก สำหรับแบต 5,800 ที่ให้มา การดีไซน์นั้นเป็นแนวโค้งมนหลังเครื่องและจอนั้นจะโค้งเข้าหาเฟรมเครื่องนะครับ คือจะโค้งเข้าหากันบริเวณขอบด้านข้างตัวเครื่องเนี่ย หน้าจอจะเป็นแบบโค้งเนาะ การจับถือง่ายไม่รู้สึกบาดมือ และ balance ของตัวเครื่องนั้นทำมาได้ดีมากๆ ไม่หนักหัวหรือท้ายจนเกินไป ใต้เครื่องนั้นก็จะมีไมโครโฟน ช่องใส่ซิม ลำโพง ด้านขวานั้นก็จะเป็นปุ่มต่างๆ ก็จะเป็นเพิ่มลดเสียง แล้วก็ปุ่ม power ด้านบนก็จะมีไมค์อีกหนึ่งตัว ส่วนด้านซ้ายนั้นจะว่างไม่มีอะไรเลย งานประกอบผมถือว่าแน่นหนานะครับ ไม่กรอบแกรบจับบิดไปมาก็ไม่มีเสียงกรอบแกรบ สุดท้ายนี้บริเวณด้านหลังฝาเครื่องนั้น ติดรอยนิ้วมือยากมากๆ วัสดุจะออกแนวเป็นแบบด้านๆหน่อยเนาะแต่ถ้ามือคุณเปียกมาหรือมีความมันมาเยอะหน่อยก็จะมีรอยนิ้วมือเกิดขึ้นนะครับ แต่สัมผัสไปสักพักมันก็ค่อยๆจางหายไป แล้วตัวนี้มาพร้อมกับกันน้ำกันฝุ่นที่ IP53 นะครับ โดยตัวเครื่องนั้นจะมีจำหน่ายด้วยกัน 3 สี สีส้ม สีเขียว และสีดำที่เราได้มารีวิวในครั้งนี้ เรามาที่จอกันก่อนเลย จอนี้เป็นตัวชูโรงของรุ่นนี้เลยก็ว่าได้ เพราะว่าเขาบอกว่าจอทนมากๆ คือจอแสดงผลทนทานเป็นพิเศษ ได้รับความต้านทานการตกโดยรวมนะครับ ระดับ 5 ดาวจาก SGS เขาบอกว่าช่วยป้องกันอุปกรณ์จากการตกที่สูง 1.5 เมตร ทุกมุม ทุกมุมไม่ว่าคุณจะโยนไปยังไงก็กันกระแทกทุกมุมนะครับ จอไม่แตก และตัวนี้นั้นเป็นจอเทคโนโลยีการกระแทกที่ได้รับการพัฒนาขึ้นใหม่เอง คือทาง Honor เป็นคนคิดขึ้นมาเอง เขาว่าสามารถดูดซับแรงกระแทกได้ถึง 1.2 เท่า ทำให้เรามั่นใจได้ว่าจอนี้นั้นมันจะมีความเสถียรและความทนทานนะ ไม่งั้นเขาไม่ได้รางวัลเหรียญทอง 5 ดาวจาก SGS หรอก ใช่ไหมครับ เรามาต่อเลยจอนี้เป็นจอโค้งนะครับ Panel เป็น AMOLED ขนาด 6.78 นิ้ว คือใหญ่มากๆ ความละเอียด 1.5K จอเป็น 1,000 ล้านสีนะครับ รองรับ DCI-P 300% HDR10 Plus และเมื่อใช้งานกลางแจ้งก็สบายมากๆ เพราะว่าจอนี้ความสว่างสูงสุด 1,200 nit เลยทีเดียว จอตัวนี้นั้นเวลาดูหนังเล่นเกม หรือว่าไถฟีดอะไรต่างๆนั้น ให้การแสดงผลที่สีสันสดใส ทำให้ฟินไปได้อีก และจะฟินได้นานกว่าเดิม เพราะมี PWM dimming ที่ 1,920 Hz ซึ่งเป็นค่าที่ถือว่าค่อนข้างสูงนะทำให้เล่นนานๆแล้วไม่เหนื่อยตานะครับ ตาเราไม่เหนื่อยไง เพราะตาเราไม่ได้เล่น เฮ้ย ไม่ใช่ เราจะไม่เมื่อยล้าดวงตานะครับ และจอนี้แสดงผลได้ถึง 120 Hz ทำให้เวลาการไถฟีดเล่นอะไรต่างๆลื่นไหลมากๆ สัมผัสติดนิ้ว แต่นิ้วก็จะติดหน้าจอนะครับ เพราะว่าฟิล์มที่เขาติดมาให้ที่ตัวเครื่องผมว่ามันหนืดไปหน่อย ฉะนั้นถ้าได้มาแล้วแนะนำให้ลอกฟิล์มออกหรือว่าติดฟิล์มที่มันดีๆกว่านี้เนาะ ไม่งั้นมันจะขัดจังหวะชีวิตในการใช้งานสมาร์ทโฟน และตัวนี้นั้นยังมี Always on Display ด้วย เราสามารถเข้าไปที่ตั้งค่าได้ว่า Always on Display แบบไหน หรือว่าจะเอารูปเรามาตั้งค่าได้เช่นเดียวกัน ใครเบื่อแบบ Always on Display อันเดิมๆก็สามารถหาโหลดมาเปลี่ยนได้นะครับ หรือว่า Wallpaper หรือธีมแบบเดิมๆก็สามารถหาโหลดมาเปลี่ยนได้ในธีมของเขาเนาะเขามีให้โหลดเลือกมากมายหลากหลายเลยและส่วนมากก็ฟรีด้วย ยังไม่เสียตังค์นะครับ ยังฟรีอยู่ ฟรีทุกอันเลย ในพวกธีม พวก wallpaper อะไรต่างๆ เขายังให้ใช้ฟรีอยู่นะครับ ส่วนการใช้งานโซเชียลมีเดียอันนี้บอกเลยนะครับ ลื่นทุกแอป ลื่นไหลไม่ว่าจะเป็นเล่นเฟซ IG TikTok YouTube การสลับแอปไปมานั้นไม่สะดุดไม่ค้างไม่เด้ง และการถ่าย 4K แนวนอนเอามาอัพ IG Story สัดส่วนยังผิดเพี้ยนเช่นเคยนะครับ นี่น่าจะเป็นที่ IG เนาะแนะนำให้ถ่ายเป็น Full HD แล้วก็อัพใน IG Story นะครับเป็นกันทุกค่าย รอทาง IG แก้ปัญหามาในเรื่องนี้ แต่ที่แน่ๆ การใช้งานโซเชียลมีเดียลื่นไหลครับ 10 เต็ม 10 ผมให้เลย มาที่แบตเตอรี่กันบ้างบอกเลยว่าแบตเตอรี่นั้นทนทานมากๆ ใช้งานทั่วไปมีถึง 3 วันได้แบบสบายๆ แต่ ส่วนมากก็วัน 2 วันก็เริ่มชาร์จกันแล้วแหละ และแบตนั้นให้มาเยอะขนาดนี้ แต่ตัวเครื่องนั้นยังบางและเบาอยู่ แบตเตอรี่นั้นเคลมมาว่าแม้จะชาร์จครบ 1,000 รอบแล้ว 1,000 cycle แล้ว ปริมาณความจุยังไม่ต่ำกว่า 80% นะครับ แต่เวลาในการชาร์จเข้านั้นให้ชาร์จไวมาแค่ 35 วัตต์กับแบตเตอรี่ขนาดนี้ทำให้ชาร์จ 0 ถึง 100% นั้นประมาณ 2 ชั่วโมง ผมได้พิสูจน์มาแล้ว ลองชาร์จดูแล้วประมาณ 2 ชั่วโมง ถือว่าชาร์จค่อนข้างที่จะนานนะ แต่ว่าก็เร็วกว่าสมัยก่อนอยู่แหละ 2 ชั่วโมงแป๊บเดียว แลกกับการที่ได้แบตมาปริมาณนี้ คือคุณจะเอาชาร์จเร็วกว่านี้ก็ได้ แต่ว่าคุณต้องเอารุ่นอื่นที่แบตได้แค่ 5,000 มิลลิแอมป์อันนี้เพิ่มมาอีก 800 มิลลิแอมป์ถือว่าแลกกันแลกกัน ให้กล้องหลังนั้นให้มา 108 ล้านพิกเซล ขนาดเซ็นเซอร์นั้น1ส่วน 1.67 นิ้ว f 1.75 เลนส์ ultra wide 5 ล้านพิกเซล แล้วก็ macro 2 ล้านพิกเซล ภาพจากเลนส์หลักค่อนข้างจะ soft ตาดี สีไม่สดโดดเด่นจนเกินไป เก็บรายละเอียดเก็บเงาต่างๆทำได้ดี ไม่ไปขุดเอาเงาเราออกมาเอารายละเอียดออกมามากเกินไป สิ่งที่ตาเราไม่เห็นแต่กล้องมันเห็นน่ะ บางรุ่นบางแบรนด์มันจะขุดเอา detail ขุดเอาเงามามากเกินไป แต่อันนี้เป็นตามตาเราเห็นแล้วนะทำให้คุณรักกล้องนี้มากยิ่งขึ้น กล้องที่ใช้งานได้ง่าย ถ่ายได้ง่าย การถ่ายคนทำ skin tone ผิวออกมาได้ออกเหลืองๆหน่อยเนาะกล้องจะมีการติดเหลืองเวลาเราถ่ายนะ เวลาเจอแสงเหลืองๆเนี่ยมันจะดูเหลืองโดดเด่นขึ้นมาเลย มันจะไม่ได้ปรับให้ soft ลงนะครับ การถ่ายย้อนแสงยังถือว่าทำได้ดีอยู่ การทำ HDR ทำได้ดีเช่นเดียวกันนะ ในการถ่ายย้อนแสง ยังเก็บหน้าเราพร้อมกับวิวได้เป็นอย่างดี ส่วนการถ่าย bokeh บอกเลยเป็นอะไรที่ว้าวมากๆ ตัดขอบได้เนียนเป็นธรรมชาติ ทั้งกลางวันและกลางคืนเลยทีเดียว เนี่ยตอนกลางคืนผมมีรูปตัวอย่างนะ อย่างเช่นรูปหมวกกันน็อกเนี่ย การตัดขอบหมวกกันน็อกเนี่ยคือเรียบเนียนสุดๆ คือผมเอามือถือรุ่นอื่นถ่ายอะเวลามันขอบมันเจอขอบหมวกกันน็อกใช่ไหมแล้วมันมีแสงสะท้อนจากไฟอะมันคิดว่าเป็นด้านหลังเว้ย มันก็ทำ bokeh ทำให้ขอบหมวกกันน็อกนั้นมันไม่เรียบเนียน แต่ตัวนี้นั้นยังมีอาการยึกนิดนึงแต่ไม่ได้น่าเกลียดไง ยังถือว่าเรียบเนียนอยู่ ยังถือว่าตัดขอบได้เนียนอยู่นะครับส่วนเลนส์มุมกว้างนะเอาจริงนะ ถ้าถ่ายแล้วดูภาพรวมนะมันโอเค แต่ถ้าคุณซูมดูภาพเข้าไปอะคุณจะเห็นว่ารายละเอียดมันไม่คม มันไม่ชัดนะ เพราะว่ากล้อง ultra wide นั้นให้มาแค่ 5 ล้านพิกเซล มันเลยได้ภาพที่รายละเอียดประมาณนี้ก็ไม่แปลกใจ ต่อมาเลนส์ macro นะครับ ดูจากภาพนะครับ ผมแนะนำเลยว่าเลนส์ macro นี้เก็บไว้ แนะนำให้ใช้เลนส์หลักซูม 3 เท่าโอเคกว่า สีภาพดีกว่า คมกว่า รายละเอียดต่างๆ ชัดเจนกว่า ถ้าเป็นเลนส์ macro จริงๆอ่ะ2ล้านพิกเซลที่เขาให้มา มันค่อนข้างที่จะจืดชืด รายละเอียดไม่คม ภาพไม่ชัด ส่วนการถ่ายกลางคืนนั้นทำได้ดี สีไม่สดมาก รายละเอียดต่างๆ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ส่วนแสงสะท้อนของเลนส์นั้นค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยเวลาเราเอาไปส่องที่ไฟเนาะ แต่ถ้าถามหาความคมตัวนี้ยังไม่คมนะ ยังมีน้อยให้เห็นอยู่ในการถ่ายกลางคืน แต่ว่าไม่ได้เยอะ ถือว่าภาพยังอยู่ในเกณฑ์ที่สวยงาม ดูแล้วสวยงาม ถ่ายแล้วโอเคเลยนะ ส่วนกล้องหน้า16ล้านพิกเซลนั้นทำ skin tone ผิวได้มาดีเลย ถ่ายได้สวยเซลฟี่สนุกแน่นอนสำหรับสมาร์ทโฟน Honor x9b ตัวนี้ ส่วนการทำ bokeh กล้องหน้านั้นก็ยังทำได้ดีอยู่นะครับ ส่วนการถ่ายกลางคืนนั้นทำสีผิวออกมาได้ไม่ซีด นี่ไม่ซีดนะ สวยเลยแหละตอนกลางคืนขอบอกนิดนึงว่าทำได้ดีกว่า Honor 90 อีกสำหรับกล้องหน้าตอนกลางคืน กล้องหน้า Honor ในตอนกลางคืนนั้นค่อนข้างจะซีดนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพเทียบให้ดูแล้วกันสำหรับตัว Honor 90 ส่วนการใช้งานวิดีโอถ้าใครอยากเอามาถ่ายวิดีโอจริงๆจังๆขอบอกว่าคิดให้ดีก่อนนะครับสำหรับงานวิดีโอตัวนี้ เพราะตัวนี้ไม่ได้เน้นวิดีโอเลย แม้จะถ่าย 4K 30 เฟรมได้ในกล้องหลัง แต่ ทั้ง OIS และ EIS กันสั่นไม่มีมาให้ทำให้ภาพนั้นค่อนข้างที่จะสั่นนะ ลองไปดูตัวอย่างวิดีโอในแต่ละตัวกัน นี่คือการถ่ายวิดีโอ Full HD 30 เฟรมนะ การกันสั่นก็ประมาณนี้เลยอย่างที่เห็นอะ มันไม่กันเลยเว้ย EIS ไม่มี นะ EIS ยังไม่ใส่มาให้ครับตัวนี้ ภาพที่เห็นก็จะได้ประมาณนี้เลยนะ นี่ก็สั่นๆหน่อย สั่นเลยแหละไม่หน่อย แล้วสามารถใช้เลนส์ คูณ 3ได้ แต่เลนส์ ultra wide ใช้ไม่ได้นะครับเวลาเรากดถ่ายแล้วแต่ว่า ตอนที่จะเริ่มเลิก ตอนก่อนเริ่มถ่ายมันสามารถเลือกเลนส์ ultra wide ได้นะพอกดถ่ายแล้วมันไม่สามารถเลือกเลนส์ ultra wide ได้นะครับ นี่คือ Full HD 60 เฟรม วิดีโอที่ได้ก็จะดู smooth ขึ้นมาหน่อยแต่การกันสั่นก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ ยังคงเหมือนเดิม นี่ ปึ๊บ โอ้ยการโฟกัสเร็วมาก เยี่ยมว่ะ นี่ก็ประมาณนี้เลย ต่อมาสูงสุดของเขาแล้วเป็นวิดีโอ 4K 30 เฟรม สามารถจำกัดถ่ายได้สูงสุดแค่ 10 นาทีต่อ 1 ครั้งนะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นไง วิดีโอกล้องหน้า Full HD 30 เฟรม แล้วก็จะถ่ายได้สูงสุดเท่านี้เลยนะสำหรับตัววิดีโอกล้องหน้านะครับ วิดีโอกล้องหน้าที่เห็นก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวเราจะลองเดินไปเรื่อยๆ การกันทรงกันสั่นเป็นยังไงบ้าง <laughs> ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับ เป็นไงฮะ นี่ ลองหมุนรอบๆดู โอเค นี่คือโหมดหลายวิดีโอนะครับ เราสามารถเลือกได้ว่าจะให้มันเป็นยังไงเนี่ย เราจะเอากล้องหน้ากล้องหลังก็ได้ แล้วระหว่างถ่ายอยู่ เราสามารถเลือกได้นะ เป็นเลน tele หรือว่ากับเลน ultra wide ซูมได้ เราสามารถเปลี่ยน ตัวซูมได้นะครับ โดยการแตะที่หน้าจอเพื่อเปลี่ยนฝั่ง เพื่อทำการเปลี่ยนที่ซูมเนาะ นี่มันจะทำการเปลี่ยนมุมมองภาพ แล้วก็สามารถเลือก layer ได้ใหม่ได้ด้วย นี่ กล้องหน้าและกล้องหลังเลย นะ แล้วก็กดคูณ3คูณ5ไป ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ หรือว่าจะกล้องหลังอย่างเดียวก็ได้ นี่ กล้องหน้าอย่างเดียวก็ได้ นี่ บอกเลยสมาร์ทโฟนตัวท็อปบางแบรนด์บางรุ่นยังทำไม่ได้ขนาดนี้นะครับ เปลี่ยนเลนส์ขนาดถ่ายเนี่ย ก็คือเปลี่ยนหน้าหลัง เปลี่ยนหลังหน้าอะไรเงี้ย บางรุ่นบางแบรนด์ยังทำไม่ได้เนาะแต่ Honor ทำมาแล้วตั้งแต่ 90 แล้ว ไม่ตั้งแต่ 70ตั้งแต่ 70 ก็ทำมาให้แล้วนะครับ นี่คือวิดีโอโหมด Beauty นะ เราปรับอยู่ที่ในระดับ 10 เลยระดับสูงสุด และตัวนี้นั้นเราจะสามารถเปิดโฟกัสเสียงเราได้ด้วยนะ ตัดเสียงรบกวน นี่คือการเปิดแล้วการลดเสียงรบกวน ก็เสียงจะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าเราไม่เปิดปุ๊บ เสียงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ลองไปฟังดูนะ นี่วิดีโอในโหมดกลางคืน Full HD 30 เฟรมนะครับ นี่เป็นอย่างนี้เลย ถือว่าทำได้ดีนะเนี่ย อันนี้คือแสงค่อนข้างที่จะมีแสงนะ เพราะว่าเป็นไฟข้างถนนไฟอะไรพวกเนี้ย ก็ให้ดูคุณภาพไฟล์วิดีโอสั่นก็สั่นแหละ ตามภาษาของเครื่องนี้ เครื่องนี้มันสั่นอยู่แล้วนะครับ ต่อมาเป็น Full HD 60 เฟรม ถ้าเห็นจากภาพจะรู้สึกว่ามันจะมืดลงกว่าตัว 30 เฟรมเนาะ นี่ แล้วก็ใช้เลนส์คูณ 3 ได้ น้อยจะมีค่อนข้างเยอะหน่อย นี่ครับ นี่ก็ให้ดูกันไป ต่อมาเป็น 4K 30 เฟรม พอเป็น 4K 30 เฟรม แล้วเวลาใช้ 30 เฟรมปุ๊บ ภาพจะมีความสว่างขึ้นมามากกว่าตัว 60 เฟรมนะครับ แต่ว่าสามารถถ่ายได้สูงสุดแค่ 4K 30 เฟรมเนาะ เนี่ยถ่าย นี่เป็นกล้องหน้า Full HD 30 เฟรมของตัว Honor X9b นะ เฮ้ย ภาพมืดไปหน่อยแต่ใช้ได้เนี่ย มาตรงที่สว่างๆนะครับ นี่ไฟจากแสงของตัวตู้ ATM นะ ใช้ได้เนี่ย ย้อนแสง เฮ้ย โอเค โอเค กว่าที่คิด นะครับ เรามาลองโหมดหลายวิดีโอดูบ้างสำหรับตัว Honor X9b แล้วเราสามารถเปลี่ยน Layout ได้นะ เปลี่ยน Layout เป็นเลนส์ด้านหลัง tele กับเลนส์ ultra wide หรือเปลี่ยนเป็น เราสามารถเป็นคูณ 3 คูณ 5 ได้ แต่รายละเอียดก็ไม่ได้ชัดอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ หรือว่าเราจะเปลี่ยนกด 2 ครั้งที่หน้าจอเพื่อสลับกล้องขึ้นบน หรือเปลี่ยน Layout เป็นอย่างอื่น อย่างนี้ก็ได้ ลากหน้าต่างได้นะครับ ขยายได้ นี่เห็นไหมขยายได้ ย่อได้ เนาะ แล้วก็ซูม ป๊าบ อย่างนี้เลย เปลี่ยนเป็น layout อย่างนี้ก็ได้ นี่ อย่างนี้ก็ได้ นะ เหมือนตอนด้านหน้าเลย ไฟล์วิดีโอก็ประมาณนี้ นะ อย่างที่บอกงานวิดีโอนั้นทำได้ไม่ดีแต่ฟีเจอร์ต่างๆ ยกมาจากตัวรุ่นพี่เขาเลย Honor 90 ต่อมาที่ลำโพงกันลำโพงนี้เป็นลำโพงเดี่ยวมาให้เสียงดัง แต่มิติเสียงต่างๆ ยังทำได้กลางๆ ไม่ถึง แต่มันไม่ถึงกับแย่ อยู่ในระดับกลางๆ เสียงสูงทำได้ดีแต่เสียงเบสนั้นไม่ค่อยมา เสียงเบสเสียงต่ำไม่ค่อยมา นะครับสำหรับลำโพงตัวนี้การจับสัญญาณตัวนี้จับสัญญาณรองรับได้แค่ Wi-Fi 5 เนาะจับสัญญาณได้แรง ผมถือว่าแรงเลยเพราะว่า ห้องที่ผมอยู่เนี่ยมันอยู่ห่างจากตัวเราเตอร์ Wi-Fi 5 ค่อนข้างที่จะไกลเราเตอร์อยู่ชั้น 1 แต่ผมอยู่ชั้น 2 ถ้าเป็นตัวสมาร์ทโฟนที่จับสัญญาณได้ไม่ดี มันจะเจอแค่ตัว 2.4 แต่ตัวนี้เจอ Wi-Fi 5 และเกือบเต็มด้วย บางครั้งก็เต็มเลยสำหรับการจับ Wi-Fi ตัวนี้ ต่อมาเรามาที่การทดสอบความแรงของชิปกันเลย Snapdragon 6 Gen 1 นี้เป็นชิปแบบ 4 นาโนเมตรนะครับ ตัวนี้แรงแค่ไหนเราต้องทดสอบด้วยเกมกัน แต่ก่อนอื่นเราจะตั้งค่าให้โหมดเกมนั้น ปรับเป็นโหมดเกมแทนการเป็นโหมดสมดุลนะครับ เพื่อให้มันรีดประสิทธิภาพของชิปเซ็ตมาได้มากที่สุด วันนี้เกมแรกกัน ROV เราปรับภาพสูงมาก การแสดงผลสูงมาก Particle สูงมาก FPS สูง การเล่น frame rate นั้นนิ่งๆเลยกรอบแบบนิ่งๆ 59-60 เฟรมไม่ต่ำไปกว่านี้ แม้จะบวกหนักๆ การเล่นก็ทำได้ดีมาก เครื่องไม่ร้อน เครื่องไม่ร้อนเลยนะ จบสำหรับ ROV ตาหนึ่งอ่ะหมดแบตไปประมาณ 2% เล่นประมาณ 10-15 นาทีก็ยังหมด 2% อยู่นะครับ ต่อมาเกม PUBG ตัวนี้ เฮ้ย เป็น Snapdragon 6 Gen 1 ที่ปรับได้ระดับเรือธงอ่ะ ปรับ PUBG เล่นได้ระดับเรือธง ปรับภาพไปที่ Ultra HDR Frame Rate Ultra ได้ เฮ้ย สุดยอด เป็นชิปที่แบบปรับได้สุดมาก และเปิด gyro ตลอดเวลาด้วย แบตนั้นเล่นไปตาหนึ่งผมเล่นประมาณ 10-15 นาทีนะ เล่นกี่ตาก็ประมาณนี้ แบตลดไปครั้งละประมาณ 2% นะครับ การเล่นบอกเลยว่าเป็นชิปที่โหดมากๆ เล่นได้ลื่น ผมนึกว่าจะ เอ้ย ปรับได้ จะลื่นแบบวะ มันลื่นเลย ลื่นแล้วก็ไม่กระตุก ภาพสวยคมชัด ภาพดีมาก ไม่กระตุก gyro ตามมือมาก เอียงซ้ายเอียงขวาขึ้นลง ทำงานได้ดี ส่วนเรื่องความร้อนนั้นแค่อุ่นเบาๆ ไม่ถึงกับร้อนนะครับ แค่อุ่นเบาๆให้เห็น คือตอนปรับตัวนี้แล้วลองเล่นดูจนผมตกใจอ่ะ จนต้องพลิกเครื่องมาดู เฮ้ย นี่มันใช่ Honor X9b หรือเปล่าวะ นึกว่าหยิบเครื่องผิดมา ไม่ผิด นี่คือ Honor X9b เล่นได้ขนาดนี้ ต่อมาครับเกมรางรถไฟ เกมนี้นั้นแม้จะดูเล่นได้ลื่นๆ แต่เวลาเข้าฉาก cutscene ทีไรมันมักจะกระตุก ฉะนั้นเรามาดูกันว่า X9b นั้นจะรอดหรือไม่รอด ปรับไว้ที่สูงนะครับ 60 เฟรม พอเข้า cutscene แล้วลื่นว่ะ ลื่น เฮ้ย ชิปมันทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ เล่นแล้วลื่น cutscene ก็ลื่น ความร้อนมาก็มีอุ่นมาให้เห็นบ้างแหละ แต่ว่าเล่นปกติลื่น กราฟิกต่างๆ ลื่น การเข้า cutscene ไม่กระตุก แต่อาจจะมีบางครั้งที่เวลาเล่นปกตินั้นจะมีสะดุดให้เห็นนิดหน่อย แต่ว่าก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ลื่นไม่หงุดหงิดใช้เล่นแล้วสบาย เล่นแล้วมันไม่หงุดหงิดอะรู้สึกสบายไง ความร้อนก็มีอุ่นมานิดๆให้เห็นตามที่บอกไป ต่อมาเกมปรับเซียนแล้วครับ Genshin Impact ปรับไว้ที่สูง 60 เฟรม นี่ Snapdragon 6 Gen 1 คุณคิดว่าไง คุณคิดว่าจะรอดหรือไม่รอดสำหรับตัว Snapdragon 6 Gen 1 พอปรับมาระดับนี้เฮ้ยมันเล่นได้ จนต้องพลิกเครื่องดูอีกรอบดูว่า <laughs> มัน X9B หรือเปล่า คือมันเล่น Genshin ปรับสูง 60 เฟรมรอด แต่ต้องทำใจเรื่องความร้อนนิดนึง เพราะว่าความร้อนมันค่อนข้างที่จะสูงหน่อยนะ เวลาปรับในระดับนี้ ถ้าอยากเล่นได้แบบยาวๆ ก็ต้องปรับมาที่ระดับต่ำกว่านี้นะ แต่ว่าผมบอกเลยว่าปรับสูง 60 เฟรมรอด เรามาลองให้ดูกันว่ารอดหรือไม่รอด สรุปรอดนะครับ ลื่นไหลเลย ภาพทำได้ดีมาก ไม่กระตุก เฮ้ย เฮ้ย เกินคาด นี่เกินคาดจริงๆ เอาเนี่ย จบไปแล้วสำหรับการรีวิว Honor X9b ผมบอกเลยว่าเล่นลื่นสุดทุกเกม มันเกินคาดมากสำหรับชิป Snapdragon 6 Gen 1 เนี่ย ถ้าคุณไม่เน้นถ่ายวิดีโออ่ะ คุณต้องการมือถือจอสวย เล่นเกมดีลื่นทุกเกม แบตอึดจอทนทนรอบด้านเนี่ย Honor X9b ตอบโจทย์คุณแน่นอน แต่คุณต้องไม่ถ่ายวิดีโอนะ เพราะวิดีโอไม่เก่ง ไม่เก่งวิดีโอเลยสำหรับตัวนี้ เนาะท่านผู้ชมที่ซื้อไปแล้วคิดเห็นอย่างไรสำหรับตัว Honor X9b ผมว่าดีไซน์สวย เล่นเกมดีลื่นทุกเกม แบตอึด แบตทน จอทน โคตรโหด เอาละครับ คลิปนี้ก็จบแล้วสำหรับการรีวิว Honor X9b สำหรับคลิปนี้ AkeyGadget ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ